ชาวบ้านทุกคนนะคะก็ว่างงานนะคะ แล้วก็ได้มารวมตัวกันทำผ้านะคะ เพื่อให้เกิดรายได้ในชุมชนค่ะ และของครัวเรือนค่ะ ก็พบอุปสรรคก็คือว่า วัตถุดิบราคาแพงนะคะ แล้วเราไม่มีต้นทุนในการทำนะคะ จะทำยังไงให้ ลดต้นทุนลง ใช้ของในชุมชนให้มากที่สุด จุดเปลี่ยนก็คือว่าชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ทางสถาบันราชภัฏมาให้ความเข้าใจความให้เรียนรู้ทุกด้านก็คือด้านอาชีพ ด้านฝีมือ ด้านเทคโนโลยี ทุกด้านเลยค่ะ ให้เรามีความเข้าใจจากปกติที่เราไม่มีความรู้ในด้านนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็มีการดำเนินงานก็คือว่าเรามีลายออกมาใหม่ๆนะคะ แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์อยู่เรื่อยๆ แล้วคือว่าดึงของที่มีในชุมชนเอามาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่ม ดึงสีธรรมชาติจากในชุมชนที่มีคือมะม่วง จะดึงสีจากใบมะม่วง จากสีใบไม้ทุกชนิดที่เรามีในชุมชนนำมาเป็นสีที่ลงมาในผืนผ้าโดยที่เราไม่ใช้สารเคมีเลยค่ะ มีความยินดีมากเลยค่ะ ที่มหาลัยราชภัฏเล็งเห็นในชุมชนเราว่ามีศักยภาพนะคะ เราจะดึงศักยภาพที่มีในชุมชนออกมา คือแปรรูปผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่สถาบันราชภัฏมาแนะนำและช่วยเหลือค่ะ
โครงการทุกอย่างนะครับของ U2T จึงดำเนินการภายใต้ชุมชนเป็นหลัก โดยใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชนนำมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อเสริมรายได้ให้กับชุมชน ในการดำเนินงานครั้งแรก 29 ตำบล โครงการ U2T ถือว่าได้มีส่วนเสริมในเรื่องของการสร้างรายได้ให้กับระบบเศรษฐกิจเป็นอย่างดีนะครับ นอกเหนือจากตัวนั้นก็คือจ้างนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาแต่ว่ายังว่างงาน เป็นบัณฑิตว่างงาน แล้วก็ชุมชนในท้องถิ่นขึ้นมาเพื่อเป็นส่วนเสริม ให้คนเหล่านี้มีองค์ความรู้เพื่อที่จะได้สามารถกลายมาเป็นผู้นำ ต่อยอดในการดำเนินงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนต่อไป ประเด็นที่หนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของการ ให้อาจารย์ในมหาวิทยาลัยเข้าไปสู่ชุมชนโดยใช้องค์ความรู้ที่มีอยู่ไป สร้างผลิตภัณฑ์ให้กับชุมชนนะครับซึ่งในการดำเนินกิจกรรมทั้ง 29 ตำบลได้รับความร่วมมือจากอาจารย์ในมหาวิทยาลัยทุกภาคส่วนเราจึงได้ผลิตภัณฑ์ทั้ง 29 อย่าง ที่ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบในการทำผลิตภัณฑ์ทั้ง 29 ผลิตภัณฑ์นะครับเราจะมีทั้งเรื่องของการใช้สิ่งของที่มีอยู่ในตำบลการออกแบบโลโก้นะครับการออกแบบผลิตภัณฑ์รวมทั้งส่งเสริมการขายในระบบออนไลน์นั่นถือว่าเป็น ความสำเร็จขั้นที่1นะครับของมหาวิทยาลัยที่มีต่อชุมชนนะครับ อันดับที่2ก็คือในเรื่องของการพัฒนาสินค้าชุมชนนะครับให้ได้รับมาตรฐานนะครับ ซึ่งปรากฏว่าหลายๆชุมชนนะครับได้นำองค์ความรู้ได้นำผลิตภัณฑ์ที่เราส่งเสริมนำไปต่อยอดจนกระทั่งกลายมาเป็น สินค้าต้นแบบนะครับโดยเฉพาะชุมชนหนึ่งนะครับที่เราถือว่าเป็นต้นแบบของความภาคภูมิใจก็คือชุมชนก้อนแก้วนะครับ ประเด็นที่3ก็คือในเรื่องของการได้มีผลิตภัณฑ์ในการจำหน่ายนะครับในแหล่งจำหน่ายสินค้าใน สถานที่ประกอบการหลายๆแห่งนะครับโดยเฉพาะอย่างเช่นการนำไปจัดแสดงที่เซ็นทรัลบางนามาร์เก็ตเพชรรวมกระทั่งว่าการสามารถสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมานะครับที่เราใช้คำว่า RJ นะครับเป็นการนำผลิตภัณฑ์ชุมชนของราชภัฏนะครับภายใต้นโยบาย U2T นะครับทั้งหมดนะครับนำไปจำหน่ายบนระบบ ฐานข้อมูลออนไลน์นะครับซึ่งปีนี้นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง 38 แห่งนะครับได้ดำเนินการสร้างแพลตฟอร์มสำหรับการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ได้รับมาตรฐานได้รับการยอมรับจากสังคมนะครับสุดท้ายก็คือความสำเร็จนะครับความภาคภูมิใจก็คือผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับที่เราสามารถต่อยอดผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีอยู่เดิม นะครับสามารถนำไปสู่มาตรฐานที่เราใช้คำว่ามาตรฐานผลิตภัณฑ์สินค้าอย.นะครับได้รับนะครับ การรับรองจาก สำนักงานอาหารและยานะครับว่าเป็นสินค้าที่ สามารถวางขายได้ในทุกช่องทางนะครับทั้งที่เป็นตลาดและก็ทั้งที่เป็นออนไลน์นะครับ ดังนั้นความภาคภูมิใจทั้งหมดนะครับจึงถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่มหาวิทยาลัยได้ทำให้กับชุมชนนะครับ ในการจะพลิกโฉมได้นะครับขออนุญาตนะครับนำผลงานชิ้นหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของเรามีข้อมูลหลักๆนะครับก็คือ Big Data ซึ่งเราได้สังเคราะห์จากโครงการ U2T ตรงนี้นะครับมันข้างในจะเป็นองค์ความรู้ทั้งหมดนะครับที่เราสามารถเอาไป ต่อยอด ทั้งกิจกรรมทุกด้านนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทรามีเป็นการ บูรณาการทุกศาสตร์นะครับดังนั้นหน่วยงานภาครัฐเอกชน ที่มีข้อมูลอยู่ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยซึ่งจะทำให้มหาวิทยาลัยดำเนินและก็พัฒนาเป็นที่ยอมรับของสังคมในอนาคตนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเองนะครับมุ่งมั่นตั้งใจที่จะให้ ชุมชนมีความเข้มแข็งด้วยตัวของตัวเองนั่นก็คือให้องค์ความรู้ หลังจากนั้นเสร็จนะครับสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนแล้วชุมชนสามารถนำไปต่อยอดและพัฒนาชุมชนให้เกิดความเข้มแข็งในอนาคตนะครับ